Get us to the cemetery, Wang.
We're very close now.
If the golem takes off,
สวัสดีกันด้วยนะครับ มาอยู่กับ defendertvth อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Shadow Warrior กันอีกแล้ว เป็น chapter ที่ 4 ดาบเปลี่ยนไป ดาบเปลี่ยนไปนะฮะ ปืนนะ เดี๋ยวดู weapon แป๊บ weapon โอเค ช่างมัน ช่างมัน โอเค เราจะ ตะลุยกันแล้ว เราจะไม่เก็บของแล้วนะฮะ ขี้เกียจ <laughs> ไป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  ได้อัดใหม่เนี่ย ได้อัดใหม่เนี่ย เพราะว่าเที่ยวที่แล้วเสียงใหม่เบามากนะครับ เราจะต้องไปตรงนู้น แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปเคลียร์แถวนี้ก่อนนะฮะ เห็นไอ้พี่เบิ้มไหมฮะ <laughs> ไม่หวั่นเกินแม้แต่น้อยนะฮะ หวั่นฝนเฮ้ย เฮ้ยสิงเป็ดทำให้ฉันได้อัดไม้เฮ้ย ปีศาจบ้า ตายยากจริงๆ ฟันฟันตัวขาดตัวขาด ขาดขาด นั่นแหละ เฮ้ยซุบ ทำให้ฉันได้อัดใหม่งั้นเหรอ เฮ้ย เซ็งเป็ด เราจะไม่เน้นเก็บของแล้ว กันนำเยี่ยมครับผม เดียวเดียวเดียวเบสมอลเล่ไป เฮ้ยทำไมเล่นรับสองไม่เหมือนรับแรกวะโอ้ยอยู่ตะปึ๊ดตะปื๊ด ตุ้มมู มีผู้ด้วยเจ๋งอ่ะ จริงๆเลยเชียว เข้าข้างหลังไม่ได้ชอบเข้าข้างหลังมัน แต่หมายถึงเข้ามาฟันข้างหลังมันเนี่ยมันค่อยตาย ขาดแล้วไอ้น้อง แปลงร่างทำไมวะ ต้นทางกับปลายทางสุดท้ายมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย ไปครับ หิวแป๊บหิวแป๊บหิวก่อนเลยจะตายแล้ว เฮ้ย จะแปลงร่างนะเฟ้ยจะแปลงร่างนะเฟ้ยเกาะแตกสักทีสิเฟ้ยแตกเรียบร้อยครับตายครับ ฟันต่อเนื่องรัวๆไม่เสียกระสุนแล้วมารอบสองเนี่ยรู้แล้วเฮ้ย หิวหิวหิว เกือบ โอ้ ไป กันต่อ ไปกันต่อ เยอะย่าง เก็บของหน่อยนึงก็ได้ นะเราเก็บแบบเร็วๆนะไปแบบเร็วๆ ทางซ้ายมือจะมี บุรุษนิรนามอยู่กี่คนวะ นั่นแหละหมดนั่นแหละ บุรุษนิรนาม ยิงทางนู้นมันมีอะไรมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเลยทางนู้นอ่ะ เราก็จะไปทางนี้กัน เราก็จะยิงใส่หัวมันรัวๆครับ ตืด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  โอ้โหเจาะ โดนหนึ่งดอกครับ โอ้โห โอ้โหยิงแบบหล่อๆระเบิด ระเบิดระเบิดครับระเบิดระเบิด เบิดทางชา ปากทางชา เกี่ยวอะไรกัน เฮ้ย กระสุนจะหมดเอ้าไม่เล่น ไม่มีเวลา แทนที่จะมาช่วยกันฆ่าปีศาจว่า โอ้จะตายจะตายครับมีปีศาจมาจะมีปีศาจมารู้ประสบการณ์ แล้วรอบหนึ่งนะรู้โอ้เมื่อยมือเลย กดดาบแป๊บ เอาละไอ้น้องมาเลยมาเลยมาเลยลูกพี่ไม่กลัวแล้วลูกพี่รู้แล้วว่าไอ้น้องจะมาไม้นี้เนาะ <laughs> กวนตีน เตงทำไม มีมาอีกแล้วครับผม <laughs> จนจบได้อัดใหม่รอบสองวันเดียวเนี่ย บ้าแล้ว เซตใหม่ไงของมึง เออ บ้าเปล่า มึงเซตใหม่ยังไงของมึง เฮ้ยเวรเอ้ย โอเค ได้อัดใหม่ขี้เกียจ แทนที่จะได้ render เลยนี่มันเที่ยงแล้วนะเฟ้ย เฮ้ย เฮ้ย เน้น เข้าออกเข้าออก เมื่อไหร่มันจะตาย อีกสักหน่อยนิดหนึ่งนั่นแหละ โอ้ย จะบ้าตาย ลงวิดีโอใหม่นี่ น่าลงวิดีโอใหม่ด้วย แต่เอาเหอะ ลบเกมเก่าทิ้งด้วยเยี่ยม <laughs> เพื่ออะไร โดนไม่โดน ทำอะไรทำอะไรหลบหลบ หลบได้ หลบได้ เอื้อโดนโดนโดนหลบไม่ได้เมื่อกี้ เอื้อเอื้อ ฮิวก่อน ไฟมา หลบแป๊บนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะฮิวฮิวโอ๊ยไม่ทันเอ้ย หลบแกเลย ทำไมฉันต้องหลบไปอยู่ไกลเนี่ย โอ้โหทำไมมันตายง่ายกว่าเดิมวะ มาอีกแล้วโอ๊ย เยอะจริงๆ เราเหมือนอยู่ในทุ่งข้าวสาลียังไงอย่างนั้น เราชิลมาก แล้วก็ชิวๆนะฮะ
It's like a road movie. I go from place to place, killing everything in my path.
จริงๆเลยเชียว ว่าจะไม่เก็บแล้ว แล้วก็อดไม่ได้ ไปไปยาวๆเร็วๆ เก็บของไหมครับเก็บของไหม จริงเล่นถึง chapter 5นะเด้อเฟ้ย ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งนะ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บนะฮะไม่ต้องเก็บแล้ว โอเคเราจะไม่เก็บของแล้วเราขี้เกียจมาก เรา ลุยแหลก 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 ไปเลยแล้ว มาอีกเรื่อยๆไอ้หนู อีกเรื่อยๆ มาอีกเรื่อยๆได้เลย จะ แปลงร่างทำไม คิวแบบ ที่พูดเสียงนี้ไม่ใช่อะไรฮะเสียงแปะ ซึบซึมฟันขาซึบซึม ซึมฟันหัวขาดนั่นแหละวะ ซึบซึบตัดตัดขาดตัดขาดสิ้นเยื่อใยไม่ใช่เฮ้ยพืช โอ้ยอย่ามาพูด โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าโอ้ยโอ้ย ไอ้ยไอ้ โอ้มูเมนต์เก่งแล้ว โอ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งโอ้ไอ้เก่ง ใครวะ เฮ้ย สมัยนี้น้อง นี่น้อง เนี่ยนะหัวใจมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่ แหลมเลย ไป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  เราเล่นเกมไวครับเน้นเกมไว ไอ้กระต่ายสองตัวนั้นก็เช่นเคย ไม่เก็บขี้เกียจ เช่นเคยเนี่ย ทั้งวันเลยนะ ไปครับเข้าประตูกด โดด โอ้ยคัน First Aid Kit อยู่ตรงนี้
You really don't remember what you did to
มีของอยู่ ทางซ้ายมือ แต่ไม่ไปเก็บ
No idea.
ทางด้านนี้ก็มี ไม่เก็บ
I got kicked out of the Amati Roxy Club for life. I can't remember that night either.
เก็บนิดนึง ก็ได้วะ อย่าไปตัดเอานะ ฮะ
Is that supposed to be comforting?
ไม่รู้มีผลอะไรหรือเปล่านะ มันนี้ไอเนี่ย skill point อะ โอเคโอเคไปเลยครับไปเลยไม่เก็บครับดิ่งครับ เฮ้ยที่จริงเราต้องไปข้างล่างนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะ พอเราทำลายไอ้นี่ปุ๊บก็จะมีศัตรูโผล่มา แบบไม่เยอะเท่ากับ Serious Sam <laughs> ยังไม่เคย cast เลย ฮัลโหลว่ามันเป็นยังไงนะ เฮียต่อหน้าต่อตา อ้าวมาเลยหนู
My
ให้เยอะ
dog
คนละเก็บ เฮ้ยตะเปื้อ ซึบซึม นี่วิ่งมาฆ่าแกโดยเฉพาะไม่ใช่เฉพาะ ปีกพิการนะฮะ ไปซึบวัว ไม่ได้กินฉันหรอก ฉันเล่นเกมเร็วเพราะฉัน รู้แล้วว่าแกจะมาทางไหน เฮ้ย ก็แค่ไหนเฮ้ยยัง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่โดนทีท่าเอาโดนนี่วะ เฮ้ย หลบไม่เคยพ้นเลย จริงๆเลยเชียว
Oh,
เออ that's good ไปทางนี้เลยได้ปะ ไม่ได้ฮะสะพานกันไว้ ไม่เข้าไปมันมีของ เดี๋ยวอดไม่ได้อีก <laughs> ทั้งที่เล่นถึง chapter 5แล้วนะ โอ้ เดี๋ยวหนู ดึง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 ฟันหัวขาดทำไมฟันหัวขาด ง่ายจังเลยนะ อือฮึ อ๋อฮะโอ้ยแบบแบบโอ้ยรู้ฟันฟันฟันมาละเอื้อระวังนั่นแหละ เย่เย่ พี่ฮิวมาแล้วน้องพี่ฮิวแล้วเฮ้ยเย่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  แปลงร่างทำแปะอะไรแล้ว แปลงร่างทำไมเยอะแยะ มั่วมั่วกันจังเลย เออ โอ้โห เดี๋ยวฟันแค่นี้ก็ระเบิดตุ้มตาม โอ้โถ ไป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  นะ เราจะมาลำลีลำไรไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีของครับไม่เก็บขี้เกียจ มีของอยู่ข้างในครับ เห็นไหมกระสุนกระสุนเอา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 ที่สบายใจ โอ้เย่ ฮะ เสียง
Lost.
หน่อยนึงหน่อยนึง เซฟนะ เฮ้ยเหลืออยู่2แท่งเราไปกันเลยครับ
I'd rather be kicking ass than solving a stupid puzzle.
นะ เราจะมาเริ่มที่ สีแดง ฮึสุบ มาเลย เลยนะตอนนั้นจะตายอีกแล้ว ต้องต่อไปอีกแล้ว อ้าวคนแรกเลยดีไหมเนี่ย ไม่ดีไม่ดีครับ ไม่ดีครับลูกกระจอกมันดูเยอะเยอะเยอะเกิน โอ้ ไอ้เมาส์ใหม่มันก็ลื่นแล้วเกิน โอ้ย หิวแป๊บหิวแป๊บหิวแป๊บขอตั้งหลักแป๊บ ซึบซึบซึบฟันฟัน อันนี้ตายอันนี้ตายครับ อีบังอาจบังอาจนะ ไอ้ไม่เวน ยังพอทำไมวะ แล้วเสือกพูดเบาด้วย โอ้ ขอโทษครับที่ใช้คำหยาบ เซฟอีกแล้ว โอเค โอเคเยี่ยม ก็ภายหน้าที่มีคำหยาบบ้านไทย โมโหตัวเอง เฮ้ยจริงๆเลย ไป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  เน้น gameplay แบบไวๆ เนื้อเรื่องใครแปลได้ก็แปลเอาเอง ผมขอตัวไปฝึกภาษาอังกฤษมาให้เก่งกว่านี้เดี๋ยวจะแปลให้ฟังแน่นอนครับ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วแต่ไอ้ข้างบนน่ะ รำคาญมากเลยลูก รำคาญมากเลยลูก นี่แหละ เกลียดไอ้ตัวบินได้ มันได้เปรียบ นะ เร็ว ในชุดพ่อเพื่อนเลยลูกเอ้ย ฮึบ ฮึบฮึบ เกาะก็แข็งเหลือเกิน ไอ้แตกแตกแข็งสู้ดาบฉันไม่ได้หรอก ดาบฉันแข็งกว่า เก็บ อะไรอะไรทำอะไรยิงลูกไฟเล่นทำไมเป็นบ้าไง ฟัน ฟันฟันตายสักทีด้วย เฮ้ย เจ็บ โอเคผ่านได้ยังไงวะ โอเคครับเรา มีตัง มันโล่งจริงเลย นะไปกันต่อเลยเข้าเลย ไม่เก็บด้วยหวง
Me, or are you actually enjoying yourself?
ไวไวไว
Man has to take pride in what he does best.
ครับ
You really put the ass in mass murderer.
ซับไม่ขึ้นด้วยไม่เปิดซับอีกกวนตีนนะเนี่ย มันมีตังตรงนี้ใช่ไหม เราต้องการกระสุน กระสุนปืนกลครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อะไรวะ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย คุณครับผม นี่ ฟันคอฟันฟันฟันนิ่มๆครับไม่เดินด้วยเอา ยืนให้ตีเล่นๆเนี่ยเอา เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลยนิ่มๆยืนตีนิ่มๆเนี่ย เอายังไง ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าเหรอแสดงทำไม เป็นดาราไง ไปไปไป ครับผม เอ้า เล่นเกมไว <laughs> โอเคครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการจบ chapter โอเคครับ ก็จบ chapter ไปด้วยเวลาอันน้อยนิดนะ21 นาที 25 วินาที ด้วยคะแนนที่303นะ รอบที่แล้วเล่นได้333นะ ก็ไม่ต่างกัน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูกันด้วยแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ โอ้ยคราวนี้ไมค์คงจะดังแล้วนะฮะ <laughs> มาปรับสุดเลยโอเคครับสวัสดีครับ